สาวอีสานหัวเจอญี่ปุ่นเฮาอยากเสิร์ชสุดกิโมโนญี่ปุ่นแบบของแท้ๆสักครั้งในชีวิต อยากรู้ว่ามันสิใส่หยะสำเหลอเขาจะใส่สวยไหมนะ เดี๋ยวจะใส่ให้เบิ่งแบบจ๊ะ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 เลยจ้า และกสิพาเที่ยวงานวัดอาซากุสะ ตามรอยอนิเมะเลิง Weathering with You ฤดูฝัน ฉันมีเธอ เฮาอยากเป็นสาวน้อยไร้ฝนเด้ แต่ฝนดันตกพายุมาเซยคลิปนี้ละเป็นแนวเลอนอ ไปสนุกกัน
ไปเลยละสวัสดีค่ะ mintan ดิ๊งด่องนะคะ วันนี้วันนี้วันที่สองนะคะ ตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไปรถบัสเพื่อที่จะไปวัดกันวัดญี่ปุ่น พกน้ำกาแฟพร้อมวันนี้
คุณพ่อพาลูกไปส่งโรงเรียน
น่ารักอ่ะ
พ่อตั้งใจปั่นมากเลยอะ เมื่อเมื่อคืนไปไหนกันนะคะ
เมดคาเฟ่เมดคาเฟ่ครับ
โอ้โห
แล้วเขาบริการประทับใจ คือเขามีกฎแบบว่าห้ามสัมผัสตัวหรืออะไรพวกนี้อยู่แต่เขาก็พยายามชวนคุยกับเราแหละ
แต่พอเสร็จงานปุ๊บงานเป็น
เราไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักกันไม่รู้จักกัน
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
mintan ไม่ได้ไปเมดคาเฟ่กับพี่เขา
รองเท้า ซื้อมาเพื่อญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย น่ารักไหม วันนี้เป็นพิธีกรค่ะ
อันนี้คือตากล้องครับ ตากล้องเขาคัดหน้าตานะช่องนี้นะ Ultimate เอฟ โฟร์ นะ ดูตากล้องmintan
รอรอรออย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
ดูเอานะครับ สแกนเอา สแกนเอา
โอเคค่ะ ตอนนี้เราเป็นที่เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกัน ทุกคนอยากเห็นmintan ใส่ชุดสีอะไรคะ ชมพูขาว ม่วงขาว เดี๋ยวเราดู
สวัสดีครับผม ระหว่างที่รอน้องmintan เราก็มาสำรวจบรรยากาศญี่ปุ่นเล่นดีกว่าตอนนี้กี่โมงวะสิบโมงบรรยากาศอย่างกับเจ็ดโมงว่าไปแล้ว วันนี้น้องmintan โดนแย่งตัวไปแล้วน้องเป็นพิธีกรหลัก
อ๋อ ช่องก็เลยว่า
ใช่ เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้แนนตันค่ะ ตันที่ว่าคือกินเยอะจนตัน
สวยเบอร์นี้
ว้าว
ลูกครึ่งป่ะครับ
ครึ่งค่ะ
ครึ่งอะไร
คุณยายเป็นมอน คุณตาเป็นพระองค์
อ่ะโดนตกโดนตก
โอไฮโอ ใครจีบเดวิดตันใส่ชุดนี้เป็นเจ้าสาว ทำไมเขาถึงขอถ่ายรูปเขานึกว่าหนูเป็นคนญี่ปุ่นเหรอ สุดยอดเยี่ยม
คนลากเป็นผู้หญิง คนลากเป็นผู้หญิงน่ารักด้วยครับ
ครับตอนนี้ก็พาน้องมินตันนะครับไปผจญภัยรอบวัดอาซากุสะยี่สิบนาทีนะครับผมก็หวังว่าน้องเขาจะสนุกนะ
ปกติถ้าหากว่ามาทัวร์กับพี่นัทเนี่ยจะได้แบบนี้เลยไหม
ก็เอาจริงเรารับตาม request ลูกค้าซึ่งปกติแล้วถ้ามาวัดอาซากุสะเนี่ยเอาจริงถ้าเป็นเคสอย่างนี้มีเวลาสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงมันจะได้แต่งชุดกิโมโนด้วยแล้วก็ได้ experience ที่ไม่เหมือนเที่ยวปกติด้วยครับ
ถ้าหากว่ามาเองอ่ะไม่รู้ว่าจะติดต่อยังไงที่ไหนดีที่สุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ติดต่อ Origin Travel ได้เลยครับเรายินดีบริการครับผม
ใช่
Do you know sakura?
โอ้ ทุกคนที่เขาบอกว่านี่คือต้นซากุระนะคะ
โอ้ยนี่แบบนี้นี่เอง
In Thai?
In
No sakura?
No ซากุระ
In Japan many sakura.
เออเขาขิงอ่ะ
โอ้ยขิงว่ะ In Thai มีอะไรดีอะต้นมะม่วงไง
ต้นมะม่วง
Japanese food?
เอ๊ะชูชิ
I like ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ เขาบอกว่าเขาชอบกินข้าวมันไก่อะค่ะทุกคน โอ้
สกายทรี
นี่ทุกคนอันนี้คือโตเกียวตึกสกายทีนะคะ รอบๆเมืองที่เขาพาชมก็จะมีแบบว่าร้านอาหารร้านไอติมของกินอะไรเต็มเลยนะทุกคนโอ้ มัทฉะ
มัทฉะ
มัทฉะชาเขียว
โออิชิ
โออิชิ เขาบอกอร่อยเลยทุกคนอร่อยอร่อยโออิชิ
โออิชิ you know no
พี่น่ารักน่าหยิกชะมัดเอแต่พี่ยังไม่รู้ว่ามีคน
อุ้ยสวยมากสวยมากสวยมากทุกคนสวยมาก โอ้ feel แบบ มันเต็มหน้าเลยตอนนี้มันเต็มหน้าเลยตอนนี้
วัดอาซากุสะมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัดเซนโซหรือเซนโซจิเป็นวัดเก่าแก่ของเมืองโตเกียวนะคะสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สองย่านนี้เคยเป็นแหล่งสถานเริงรมย์และโรงละครแต่หลังสงครามโลกได้มีการสร้างเมืองขึ้นมาใหม่แต่ยังคงความเป็นโตเกียวแบบดั้งเดิมอยู่ปัจจุบันเป็นย่านที่มีเสน่ห์แบบย้อนยุคและเติมแต่งด้วยสีสันของความทันสมัยค่ะโดยหัวใจของย่านนี้อยู่ที่วัดอาซากุสะและกลายเป็นวัดที่ฮอตอันดับหนึ่งของเมืองโตเกียวในปัจจุบันนี้ค่ะเมื่อเข้ามาจะพบกับถนนนากามิเซะสองข้างทางมีร้านค้าให้เดินชมและชิมได้เพลินๆเลยมีของที่ระลึกสไตล์ญี่ปุ่นให้เลือกช็อปด้วยนะคะมีขนมพื้นเมืองญี่ปุ่นด้วยน่ากินมากยาวไปสุดถนนเป็นซุ้มประตูที่มีโคมสีแดงแขวนอยู่คือประตูโฮโซหรือประตูแห่งขุมทรัพย์
เป็นพิธีกรเขาวันนี้เป็นพิธีกรอ่าตอนนี้ฝนก็ตก ทุกคนกางร่มกันนะครับแต่เราอยากซึมซับธรรมชาติ ตกเริ่มเยอะอะไร
เมื่อกี้มินตันชำระล้างมือแล้วก็บ้วนน้ำแล้วก็คายทิ้งนะคะเขาเรียกว่าเอาสิ่งไม่ดีออกไปให้เราแบบบริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะแล้วก็มาเอาควันลมหน้าเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปนะ
ชาวญี่ปุ่นมีความเชื่อว่าหากใครกวักควันธูปเข้าหาตัวจะช่วยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บให้หายไปนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปทำบุญข้างในกันโอเค บ๊ายบายเดี๋ยวกลับมา เราทำบุญเสร็จแล้วนะคะนี่เรากำลังเดินไปเปลี่ยนชุดกลับแต่ว่าไม่อยากเปลี่ยนเลยอะ อยากเป็นสาวญี่ปุ่นตลอดไป ทุกคนคะข้างทางคือแบบมีถังหูลู่มีอะไรเต็มไปหมดเลยอะมินตันอยากกินนะแต่ว่าไม่มีกระเป๋าตังค์ สันเก้าแม่นบอ
สันเก้า
เฮาว่าญี่ปุ่นเฮาก็ต้องเอาภาษาบ้านเกิดมาเว้านำ โอเคเดี๋ยวเฮาไปเปลี่ยนชุดเด้อ เราจะมารีวิวขนมช่วงพักเบรกนะคะนี่ที่เขาแวะไปซื้อมาให้ไปต่อแถวด้วยนะเขาบอกว่าต่อแถวมาครึ่งชั่วโมงนะคะอันนี้คือทาโกยากินะคะร้านนี้เขาเคลมว่าเป็นหนึ่งในใต้ล่านะคะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันจะสักแค่ไหนเขาบอกเป็นอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นนะคะมันจะไปอร่อยสู้ขนมเซเว่นไทยได้เหรอถ้าใครนึกไม่ออกมันคือขนมโดรายากิที่โดเรมอนชอบกินอะ
แต่เชื่อไหมทั้งชีวิตพี่อ่ะไม่เคยกินโดรายากิอร่อยเลย
อ่ะ
เพราะเคย
เหมือนกัน
ของไทย
ใช่ใช่มันมันแบบมันหวานหวานแปลกๆเดี๋ยวเราลองอันนี้
ผิดหวัง
มันฝืดคอยังไม่ได้กินน้ำเลย อุ้ย
ถั่วมันมีความหอม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมผิดหวังกับหนึ่งในใต้ล่าไหม
คาดหวังว่าจะดีกว่านี้ นี่อันนี้เป็นมันมันบดแหละมันบดที่โรยด้วยน้ำเชื่อมเหรอไม่รู้เหมือนกันน้ำผึ้งเออไม่ใช่น้ำเชื่อมน้ำผึ้งนะมาเดี๋ยวเราลองชิม อืม กลิ่นเหมือนไข่เลย
ตอนเด็กๆชอบมากเลยกระทะโตเกียว อยากเล่นมากเลยอยากขูด
อืมแบบรสชาติสัมผัสลิ้นอ่ะหวานแต่อร่อยมันละมุนนุ่มมากเลยอ่ะอารมณ์คล้ายๆอะไรวะบ้านเราอ่ะนึกไม่ออกอ่ะอร่อยอยู่นะเป็น feel แบบสดชื่นเพิ่มน้ำตาลให้กับร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยขอกินบ้างดิ
อืมไม่ได้ไม่ให้
ทำไม
เพราะว่าเดี๋ยวเก็บไว้ให้แฟนในกล้องกิน
มารีวิวมันกันไอ้มินตันเก็บไว้แฟนกินใช่ไหมเราเล่นแม่งเลย ไอ้ก่อนลิ้นลิ้นไม่เอาไม่เอาลิ้นเดียว
โทษทีพี่มันเผลอ
ไอ้พวกนี้
อร่อยไหม
ก็อร่อยแต่มันเหมือนมีน้ำอะไรไม่รู้อ่ะ มันบอกมันในปากอ๋อน้ำลายเหรอ
พิซซ่าญี่ปุ่น โอเคค่ะเราถึงแล้วนะคะ
บอกเลย
บอกเลยว่า
พนักงานทำผิด
ใช่
เดี๋ยวกูจะทำวิธีที่ถูกต้อง
อันแน่นอน
นี่นะทุกคนเหมือนสุกี้บ้านเราหรือเปล่า ปุ๊บเข้าเลย
เปิดมาเป็น ข้าวผัด มองมองดีๆนี่ผัดไทยนะผัดไทยแล้วนะผัดไทยเลย
ดูของเรา
น่ากินใช่ไหม
ได้เอาจริงนะ พ่อกูเป็นเชฟ พ่อกูเป็นเชฟจริงกูไม่ได้พูดเล่น ฉะนั้นเรื่องนี้ไว้ใจกู
No no no
No no no เลยของเขาหมูเป็นแผ่นเดียวกันของเรา
หมูสับ
หมูสับนึกถึงกะเพราเลย
หน้าตาเราไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือนด้วยไปไกลแล้วนี่ดูหน้าตาส่งเรากับของ เรา
โอ้ นี่พิซซ่าญี่ปุ่นของเรา
เอายากิโซบะครับอันนี้แต่ได้
ชิมกูก็ได้รู้กูควรกินต่อไหม
หนึ่ง สองสาม
ไอ้เหี้ยกินก็ไม่หมดครับ อร่อย
อร่อย อยากรู้ว่าแบบเวอร์ชันที่มันแบบไม่ธรรมดาจะเป็นยังไงลองดู
ว้า
ระหว่างรอนะพี่ เฮ้ยมาดิใครๆอยากชิม ลองดูลองดูลองดู เฮ้ย ร้อนเหี้ยร้อนเหี้ย เมนูเข้าแล้วนะ
เขาเขาคิดว่าผมทำเล่น
ร้อนเกิน
เป่าเป่ากันเป่ากัน
พิซซ่าคนอื่นอ่ะเขาทำนะเขาจะมีหมูเป็นชิ้นๆนะวางข้างหน้าพอเราหมูหาย
อืม แล้วกูทำรสชาตินี้เหรอวะ
ทุกคนคะเป็นยังไงบ้างคะพิซซ่าญี่ปุ่นน่าสนใจไหม ก็เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันต่อนะคะที่รัก
มึงอะอยู่กับกู ไม่ต้องหวังเลยพวกมึงอะไม่ต้องหวังเลยทริปเนี้ยมึงไปกับกูเลย บรรยากาศนี่กี่โมงละ
บ่ายสามบ่ายสาม
บ่ายสามบรรยากาศเย็นมาก
อุ้ย <laughs> อากาศเหมือนเราห้าหกโมงเย็นที่ไทยเลยค่ะตอนนี้ขออนุญาตจับผมเลยละกัน
เติมความสดชื่นให้กับ
เติมความสดชื่น
คลิปนี้หน่อยครับโดยการเอาน้องแนมมาเข้ากล้อง
สวัสดีค่ะ
แล้วไปกับกูต่อ
<laughs>
mintan มาสมัครงานที่นี่เมื่อไหร่วะ คอนเทนต์ mintan มาสมัครเป็นเมดคาเฟ่
พูดกับใครไม่รู้เรื่องเลย
<laughs>
รับแต่ลูกค้าไทยนะคะ
โอ้โหนี่มันสวรรค์ อือหือ อยากแวะทุกร้านเลยนะครับทุกคน วันนี้มินตันเป็นพิธีกรให้กับช่อง
อันเน็ต เอฟ โฟร์ ค่ะ
ผมก็เลยต้องมาทำแทนนะครับทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อหน้าผมนะครับผมมาทำด้วยหัวใจ <laughs> โอ้การข้ามทางม้าลายที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือความสุขที่สุดในชีวิตอย่างหนึ่งที่ผมค้นพบแล้วครับ ไม่มีมอไซค์ผ่าไฟแดงมาละ เกมเต็มไปหมดเลยแหล่งโอตาคุสายเกมเกมตู้อาเขตโทนสีสวยว่ะ นี่โจโจ้ Street Fighter คลาสสิกจะจัดถูกใจเด็กหนวดแบบผมมาก โอ้โห
ยากแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเสียนเสียนอยู่
มา
เฮ้ยเออโอ้โห เออ ได้ยังไง ไม่ล่ะ
เออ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  you know เออ
เออ
ร้านร้านน้องอยู่ตรงไหนครับ
อืมอันโนช่องมินตันดิ๊งด่องค่ะ ไปกด subscribe กันเยอะๆนะคะ แต่ถ้าอยากมากับหนูก็ต้องมาทัวร์ออริเจนนะคะ สาวน้อยโมริ อยากมีแฟนพามาเที่ยวญี่ปุ่นบ้างจัง
อันนี้เราจะไปไหนกัน
นี่ไงถึงแล้ว
เดี๋ยวเราเชิญคอย
โคยโคยอะไรนะ โคย
คอยกิงคอยกิง
มันก็พูดผิดมาตลอดทางไงนะ
คอยได้ อันนี้ก็พามาให้ดูคอนเทนต์นะเป็นขนมทายากิที่เป็นรูปทรงของปลาคอยคิงในโปเกมอนนะครับ
อ่า โคยคิง
<laughs> ท่องชื่อร้านมาตลอดทางนะ
โคยคิง
พันห้าทำอะไรได้บ้างครับน้อง
นั่งจ้องตาค่ะนั่งจ้องตาไหวไหมคะพันห้า
วันนี้พวกเรามาออกเดทกันนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปกินชาบูบุฟเฟ่กันต่อนะคะ
ชาบูบุฟเฟ่ที่ญี่ปุ่นจะเป็นไงคิดว่าจะมีอะไรต่าง
ไม่รู้ว่า
น้ำจิ้มเขาเป็นไง
ไม่เคยไง ครั้งแรกไง
จะมีซุกี้ไหม
นั่นน่ะสิเออเออใช่เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะตอนแรกอะกะแบบอุ้ยยัดแบบเต็มระบบเลยกะแบบปลดกระดุมซิปตรงเนี้ย ที่ใส่เสื้อไม่ใช่อะไรนะกะว่าจะปลดกระดุมซิปแล้วก็แบบดูซิป
เดี๋ยวมินตันพาทุกคนไปกินชาบูบุฟเฟ่ญี่ปุ่นด้วยกันค่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไง บรรยากาศโรแมนติกมากตอนนี้ฝนตกนะคะทุกคนต้องกางร่มเราเดินไปกินได้นะคะเพราะว่าอยู่ใกล้โรงแรม
ข้าวอร่อยไอติมอร่อยบุฟเฟ่ต์กันโอเคแล้วก็เครื่องดื่ม soft drink
กูไม่ได้รีวิวพวกมึงสบายใจได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้mintan รีวิว
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบุฟเฟ่ที่ญี่ปุ่นจะมีอะไรบ้าง อันนี้หมี่เส้นเล็ก อันนี้หมี่เส้นใหญ่นะฮะ แล้วก็มีลูกชิ้น ผักนะฮะ ผัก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  นี่ฮะ เราจะใส่ผักลงไป ปิ้วอุ้ยหน้าตาน่ากินนะ หน้าตาดูดีมาก โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวมารีวิวนะคะ เนื่องด้วยmintan เห็นวัตถุดิบเครื่องปรุงมีความคล้ายคลึงมม มากๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะ อันดับแรกเนื้อเหมือนกันเลย มีแค่สองเนื้อก็คือเป็นมันน้อยกับมันเยอะ แล้วก็หมูก็มีมันน้อยกับมันเยอะ อ่าเส้นผักลูกชิ้นนู่นนั่นนี่เหมือนกันหมด แต่ที่แตกต่างก็คือน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มเขาจะมีเป็นน้ำจิ้มถั่วก็จริงนะ นี่มีน้ำจิ้มถั่ว น้ำจิ้มดำซึ่งเรียกอะไรไม่รู้อาจจะพรสื่อมั้งมันเปรี้ยวๆอ่ะแล้วก็ไม่มีพริกสด แต่มีเป็นพริกป่นฮะ เดี๋ยวลองดู นี่คือเนื้อกิวบาระนะคะ เดี๋ยวลองชิมดู อันนี้เนื้อกิวบาระนี่คือเป็นแบบมันเยอะ ส่วนมันน้อยเรียกว่าโรส นี่ จุ่มไข่ โคเลโคเล จุ่มซอส
สมัครเสียง เขาจะไม่มีการสมัครเขาไม่มีการสมัครเสียง
คือรสชาติมันนิ่มมากทุกคน รสชาติมันแบบเป็นเค็มที่ละมุนอะสมแล้วที่พี่เขาบอกว่ากินอันเนี้ยเราจะลืมมม <laughs> ลืมจริงพี่ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวมี อี พี ต่อไปกดไลค์กดแชร์ ตุ้มตุ้มตุ้มอย่างนี้สิไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> อย่างนี้